ทุกคนอันนี้คือที่พักที่เห็นวิวทะเลอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ
อ่า
เห็นไหมห้องอย่างกว้างค่ะทุกคนราคาคืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
เออ
นี่
ทุกคนให้ดูทะเลนะวันนี้ทะเลสวยมากเห็นไหมแดดดีมากเลยดูผมเปิดหน้าต่างให้ดู เอ้ย มาดูทะเลซะก่อนครับที่เราเห็นตรงโน้นนะครับคือเขาตาหม่องลายนะครับไม่แน่ใจผมอ่านออกเสียงถูกไหมนะครับเขาตาหม่องลายนะเป็นภูเขาตรงโน้นนะครับเมืองสามอ่าวนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับเนี่ยที่พักเราอยู่หน้าชายหาดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยที่พักของเรานะครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นทะเลแบบนี้เลยนะสามารถเดินไปได้เลยนะมีชายหาดนะทุกคนนะเนี่ยบรรยากาศอันนี้คือหน้าที่พักเรานะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยตอนเย็นๆนะบอกเลยโคตรดีข้างๆมีร้านนวดด้วยนะแล้วข้างหน้านี่เป็นทะเลประจวบคีรีขันธ์เนี่ยจะขึ้นชื่อว่าเมืองสามอ่าวนะครับผม
สวัสดีประจวบคีรีขันธ์มาหอดละเด้อไป
ไปถามห้องมึงมีห้องว่างบ่ล่ะ
มีห้องว่างบ่เนาะ
ก็บ่มีสามเพลงจังไดล่ะ
<laughs> บ่มีสินอน
นอนริมทะเลพุ่นล่ะ
นอนริมทะเลเอาครับที่โทรมาจองเมื่อกี้ครับ
ค่ะห้องสามคนค่ะ
เท่าไหร่นะดาว
พันสองเก้าสิบจ้ะ
พันสองเก้าสิบ
ชำระผ่านบัตรเครดิตได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคอาดาว
พันสองเก้าสิบ
เก็บเงินในคนนี้นะครับเก็บเงินในคนนี้
เก็บนึ่งน้ำพุนีเด้อ
โมแม่นนี่เขียนชื่อลุงหนุ่ม
ใครสวยที่สุดเก็บคน
เออใครสวยสุดเก็บคนนั้นเฮาขี้ไล่เด้อเฮาขี้ไล่ตรงงามสุดเก็บเธอเด้อ
อุ้ยใครสวยสุด <laughs>
พี่ดาวว่าเรียนซื่อๆเดี๋ยวเขากระจาย
บอก <laughs> อยากเห็นห้องยังเลยอ่ะจะเป็นวิวแบบไหนทุกคน
สี่ศูนย์สี่นี่ย่างกายค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาดูห้องโอ่
นี
้
อุ้ย
เฮ้ย
ห้องบักกว้างเลยค่ะห้องกว้างมาก
สวัสดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิมารีวิวห้องพักให้ทุกคนเบิ่งเลยเด้อนี่
อ่า แม น
มาเฮาสิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์เด้
เออ
แม
แม
อ
น
น
ของนี่เก้าร้อยเก้าสิบบาทมาเบิง
ไป
ไปไป
แมน
เออวู้
นี่ มันจะมีวิวทะเลจังสี่พร้อมเด้อทุก
นี่เห็นปะ
เออ
คน
นี
นี่เฮาสามารถเห็นวิวทะเลได้
่ ผู้ใดงามคนหนึ่งมาเลย
แมนแต่ว่ามาเฮาสองคน
เออ
เออ
ไผว่าพี่ดาวงามกดสองไผว่าดีนั่งงามกดหนึ่
เอ
เอ
ง
อกดสองมารัวๆเด้อ
อ
กดหนึ่งมาเรื่อยๆเด้อ
งามทั้งสองกดสองสองมาเด้
เอ
อ
แมนนี่เตียงนอนเขาสิเป็นนุ่มๆเลยทุกคนนี่
อ นี่อันดอดดอดนี
นี่มันสามารถแบบ
่
นุ่ม
นุ่ม นี่มันก็จะมีให้เฮานั่งแบบวิว
อืม
โอ
หยังได้เด้้ เด้แล้วมันก็จะมีกระจกให้เฮาได้เด้อนี่
นี่เปิดในห้องไหนนี่
นี่เฮาสามารถ มันเปิดได้พร้อมเลยทุกคนนี่
โอ้เห็นทุกคนเห็นทุกคนเบิ่งเนี่ย
นี่ออกมา นี่
อุ้ย
มันจะเห็นทะเลแบบชัดๆเลยนะ
แมนอุ้ยงามเนาะ
โอ้งาม
เออ
มาอาสิมารีวิวห้องน้ำเนาะ
ไปเบิ่งห้องน้ำไปเบิ่งห้องน้ำ
นี่ ห้องน้ำมันก็จะเป็นประมาณจังสี่ละมันก็จะมีแชมพูให้เฮาแน่
เออ
แล้วก็
ห้องน้ำนี่เธอก็นอนได้ได้
อุ้ยเธออย่าหลอกเฮาอย่าหลอกเฮา อุ้ยร้องไห้อย่างล่ะอันนี้มันก็จะมีไดร์เป่าผมพร้อม แล้วมันก็จะมีภาชนะทั้งสอง
อืม
นี่มันสามารถมี
ของกวางบอ
มันสามารถมีแบบ น้ำตุ่มอย่างให้เฮา
ไอ้ยังก็ เออต้มน้ำร้อนกินกาแฟเนาะ
ต้มน้ำร้อนกินกาแฟแล้วมันก็จะมีตู้เย็นพร้อมทุกคน
แมน
นี่ เห็นปะ โอเค
ขอบคุณมากครับนี่
บ๊าย
นี่เพิ่นเอาที่นอน
เพิ่นเพิ่
บาย
มาให้พร้อม
นเอาที่นอนเสริมมา
บ๊ายบ
นี่
ให้แล้ว
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งที่นอนเสริมหมองนี้
าย นี่ที่น่าเสริมเลยเด้อ
เอดีน่าหมองนอนเอดีน่า
ของนอนเฮ้า
บอกนอนเข้าตัวมัน
ตกแล้วพ่อเลยพ่อแล้ว
นี่เขาเอาที่นอนมาให้แล้ว สามารถเสริมที่นอนได้นะคะ
อ่าอันนี้เราเสริมให้เอลิน่าแล้วเสริมเท่าไหร่นะ
เสริมคนละสองร้อยห้าสิบบาท
เออนี่ครับ
แล้วนี่มีหมองนั่งเลนหมองนี้ถ้าไปนั่งหันเบิงเห็นวิวทะเลไหนถ้าไปนั่งเบิง
เอ้ย
นี่
โซโล่โซโล่
นี่อุ้ย
<laughs> อุ้ยเตียงนุ่มว่ะ
โอ้เตียงนุ่มอุ้ย
โอ้
อุ้ย มากปะ
มา
เอดิน่านอนบังไหน
แล้ว นี่เด้ทั้งล่าง
นอนกับไอ้ดาวบ่หรือนอนเตียงเสริม
บอเป่ายิงฉุบผู้ใดแพ้ได้นอนเตียงเสริมอะ
อ่ะหนึ่งยังยิงยาวจะกระเป๋ายิงชุบ
อยากยิงอยากเอากระเป๋ายิง
ทัศนะห้ามบ่ได้นอนเตียงเสริม
<laughs> ยังยิงยาวจะกระเป๋ายิงชุบ
อัน ยางจักรวายิง เย้
ถ้าบ่ให้เฮานอนกับผัวเฮาบ่
เหรอ
เฮาก็นอนกับผัวเฮาได้บ่
สนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดาวนอนกับเอดีน่าแหละเดี๋ยวเรานอนตรงนี้เอง
มาทุกคนอันนี้คือ
เออ วิวทะเลนะโอ้โห
ประจวบประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เห็นวิวทะเลค่ะทุกคน
นี่ครับเขาจะขึ้นชื่อว่าเมืองสามอ่าวนะเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วทะเลอยู่ด้านหน้าเราเลยนะ
ใช่ บรรยากาศดีแห้งในทะเลนี่
เออ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูห้องดีกว่ามีอะไรบ้างห้องนี้นะครับราคาประมาณเท่าไหร่นะดาว
เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ่า
เก้าร้อย
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมแต่งตัวค่ะนี่มุมแต่งตัว
บาท เธอมาเบิ้ง เธอเข้ามาเบิ้งห้องน้ำ
อ่ะไปเบิ้งห้องน้ำไปเบิ้งห้องน้ำ
เออเอาไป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 ไม่ยังหิวน้ำบอก
อุ้ยอุ้ยห้องน้ำสะอาดมาก
อุ้ยห้องน้ำสะอาดแล้วก็แยกมุมอาบน้ำด้วยนี่
มีสบู่ไหบ่มีสบู่ไหบ่
มีสบู่มียาสระผมให้พร้อมข้างใน
อ๋อนนนนนน
ใช่
สบู่ยาสระผมอยู่ตรงโน้น
นี่เอดีน่าเธอมีไดร์เป่าผมแล้วนี่
เอ้ย
นี่
<laughs>
นี่แล้วก็ยังมีตู้เย็น
มีตู้เย็นด้วย
เออมีตู้เย็น
น้ำต้มให้เราตรงนี้
อ๋อกาต้มน้ำร้อนกาต้มน้ำร้อน
อ๋อให้เขาต้มมี
นี่
มีน้ำบ่
น้ำพวก
อ๋อมีน้ำพร้อม
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ที่วางกระเป๋านะ
อันนี้หมองนอนเอดีน่าได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โมแม่นี่นี่
เอ้ยเอ้ยนะเดี๋ยว
อ๋อตัวสีนอนหันตัวนอนมาได้โอ้
ล่าสุดดีครับรีวิวแบบพีชีพมาก
เออ
เอ็นชอบเอง
โอ
เออ้
เกมซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบได้สามารถเข้าไปนอนได้เออ
เอ้ยมีแอร์มีทีวีเฮ้ย
ที่นอนหนุ่มๆเพิ่นบ่นอนนะคะเพิ่นไปนอนหันอุ้ยทุกคนดูใครว่าคุ้มกดหนึ่งมาค่ะทุกคนค่ะ
ใครว่าไม่แพงบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยอันนี้ห้องนี้เท่าไหร่นะ
ใช่ เก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่าต่อสองคนนะ
ต่อสองคน
อ่าถ้าใครจะมาสามคนก็เสริมเตียงอีกเตียงหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
อ่า
เฮ้ยมันใส่บ่ได้
อุ้ยชอบมาก
อ่าลองเปิดบ้างนี่นี่นี่ลองกดบ้างนี่อ่าลองเปิดบ้างโอ
อุ้ย
้ นี่เห็นไหมดูวิว
ถ้าใครอยากได้
เออ
ใครเคยมาประจวบคีรีขันธ์คอมเมนต์หน่อยค่ะ
อ่า
มีมีร้านอาหารอะไรเด็ดๆคอมเมนต์แนะนำมาเลยจ้า
ใช่จ้าแล้วก็มีใครเป็นคนประจวบดูดูอยู่บ้างเอ่ย
เฮ้ย
คอมเมนต์มารัวๆจ้า
กู เธอ เธอบนดอกฝันคืองูเลย
อะไร
อุ้ยท้องฟ้าคืองูเลยเพิ่นว่า
อ๋อ ห้อยเครื่องบิน ห้อยเครื่องบิน
สาธุ สาธุ
สาธุ
เออสาธุก็
สาธุ <laughs> เออ หุ้ย เขามีลานให้เล่นด้วยนะ
เอออุ้ย
ลานสเก็ต ลานสเก็ต ลานสเก็ตบอร์ด
เล่นบ่เป็น
<laughs>
ทุกคนที่พักที่นี่คือ Golden Beach Boutique Resort นะคะอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์
อ่าอยู่ที่เมืองประจวบคีรีขันธ์
เดี๋ยวเราจะแนบพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ
อ่า ใช่ครับ
ใครมาประจวบคีรีขันธ์ตามมาได้นะคะ
อ่า
นี่บรรยากาศดี ห้องก็ดีค่ะ เห็นวิวทะเลด้วย
อ่า อ่ะโอเค
นี่
เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปกินข้าวก่อน หิวแล้ว
เออ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวหายังกินก่อนแถวนี้มีหยังกิน
มาคอมเมนต์หน่อย
ใครมีร้านอาหารอะไรเด็ดๆในประจวบคีรีขันธ์คอมเมนต์แนะนำมาหน่อยจ้า
เอ อ
เดี๋ยวเราจะตามไปกิน เออ
แมน ไป นี่ครับ โอ้เตียงดิ่งดีขนาดเลย
กระโดดเบิ้งหนุ่มมาหนึ่งสอง
นี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่หนึ่ง
สอง
สองสาม
ไป โอ
อุ้ย
้
สุดยอดเลยอ่ะมากบ่ห้องนี่
มา
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ได้
<laughs> ลอย
อุ้ยเต็มสิบให้ร้อยเถอะนะ ขอสักเพลงหนึ่ง
<laughs> อ่ะ
อันเดอร์ อันนี้
อันเดอร์ อันนี
อันนี้ อันเดอร์ มาอันเดอร์ก่อน
<laughs>
มา
โอ้
หนึ่งสอง
สองสาม
อัน
อันเดอร์
อันเดอร์
นี้
อันเนื้อ
อันดี
อันนี้
อันเดอร์
อันดองแดงดองดองแดงแดงอัน
น้องได้
โอ้ย
ดองแดงดองดองแดงแดงอันนี้ อันนี้
โอ้ยแล้วก็ห้องเพลงผิด
บ่ได้นัดกัน
เอาปลอกจังไดสั่น
อันเดอร์
เออ
อันนี้
อันเดอร์อันเดอร์มันพอนพอน
อันดองแดงนองนิ่งนองนาง